ผู้นำตรวจเจอโควิดแล้วโชว์กักตัวเอง ตัวอย่างที่ไม่อยากให้เกิดถ้าอยากเปิดประเทศเดินหน้าเศรษฐกิจ บอกไว้ก่อนผู้นำนี่ไม่ได้หมายถึงผู้นำสูงสุดท่านผู้นั้นหรืออะไรอย่างนี้หมายถึงว่าไม่ได้เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศไม่ได้หมายถึงท่านผู้นั้นแต่เป็นผู้นำสูงสุดขององค์กร ที่เกี่ยวกับ การแพทย์ที่มีหน้าที่ออกกฎโควิด มาแต่ไหนแต่ไร2 ปีกว่าแล้วอะไรอะไรก็ต้องมาถามคนนี้ ตกลงจะให้กักกี่วันจะลดวันกักไหมเนี่ยจะให้เลิกใส่แมสจะให้เลิกเป็นโรคประจำถิ่นจะเอาวัคซีนกี่เข็มจะบ้าบอคอแตกก็ต้องมาถามคนนี้แล้วล่าสุดก็คือคนนี้ซึ่งไม่ได้บอกว่าใครก็คือเพิ่งกลับจากยุโรปเพิ่งรู้ว่า ฉีดวัคซีนไปถึง6 เข็ม เพราะว่าเป็นบุคคลคนแรกสุดในประเทศไทยที่ฉีดวัคซีนวงเล็บ วัคซีนช่วงแรกๆก็เป็นวัคซีนซีโนซะด้วยซึ่งทำให้กว่าคนไทยจะมีวัคซีนที่ดีกว่าฉีดเนี่ยก็ล่อเข้าไปตอนเกือบปลายปีก็เพราะว่าการตัดสินใจซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด แล้วทีนี้เขาก็แหม่งๆอยู่พอเขาก็กลับเข้ามาในไทยปุ๊บแล้วเขาก็ตรวจเจอคือออฟใช้คำว่าตรวจเจอโควิดนะครับออฟไม่ได้หมายออฟไม่ได้ออฟจะไม่ใช้คำว่าติดโควิดเพราะมันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรแล้วแค่ตรวจเจอเขาก็แหม่งๆว่ากลับเข้ามาในไทยแล้วตรวจเจอโควิดเอ้า ก็ไหนว่ายังไงดี คนกลับจากต่างประเทศถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิดแล้วนี่แล้วตรวจทำไมอ่ะ ซึ่งก็ไม่ได้อะไรอาจจะอยากตรวจเองหรืออะไรแต่มันก็หมายถึงว่าคนอื่นก็ไม่ต้องตรวจถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ก็คุณตรวจแต่ว่าไอ้ตัวอย่างที่เราไม่อยากจะให้มันเกิด ก็คือเพราะว่ามันล้าสมัยแล้วก็คือกักตัวโชว์ ก็คือเขาก็โชว์กันว่าเขาก็เหมือนกับคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะโชว์เขาไม่ได้พูดเองว่าเขาจะกักตัวโชว์แต่เขาเหมือนว่าถามความเห็นทางการแพทย์เนาะแล้วก็หมอตำแหน่งสูงๆก็บอกว่า ก็ควรจะกักตัวเองสัก7 วันถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลางานจาก การประชุมนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังกักตัวอยู่แหม คือ ไอ้เรื่องของการที่ว่าตรวจเจอโควิดแล้วต้องกักตัวเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยากจะเดินหน้าเศรษฐกิจเนี่ย แล้วการที่ใครตรวจเจอโควิดแล้วยังต้องกักตัวอยู่อีกเนี่ยก็หมายความว่าคนอื่นๆก็ด้วยใช่ไหมเหมือนคุณทำเป็นตัวอย่างแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นๆคนทำงาน คนแบบว่าคนเขาเรียกอะไรกินเงินเดือนทั้งหลาย ทำงานอยู่อ้าวตรวจเจอแล้วต้องกักตัวเอาอย่างนี้บริษัทก็เสียคนทำงานไปกี่วันเขาบอกในนี้เขาบอกว่า7วันเนี่ย ครับก็คือมันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันไม่ควรจะต้องมีประเด็นใดๆแล้ว มันเป็นตัวอย่างที่ มัน คือตอนนี้เราต้องควรจะต้องเดินหน้าเลิกไอ้สิ่งเก่าๆให้หมด นะ แล้วใครจะรู้นะครับว่า ถึงแม้ว่ามาตรการของในประเทศเนี่ยกับของคนภายนอกจะให้แบบอย่างเนี้ยอย่างตามรูปเนี่ย ก็คือเนี่ย wearing a mask in Thailand is voluntary ก็คือเป็นความสมัครใจแล้วสำหรับการใส่หน้ากากคือทุกเอาเห็นที่สำนักข่าวทั่วโลกเนี่ยเขาก็สื่อไปในทางนั้นนั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่หน้ากาก นะฉะนั้นหวังว่าคงจะไม่มีใครไปมีปัญหานะกับคนไม่ใส่หน้ากากนะเพราะว่าสำนักข่าวอย่างดังๆของอเมริกาเขาก็ออกข่าวในแนวนี้นะ อย่างเราเห็นคอมเมนต์นึงนะเขาบอกว่าโอ้ยเขาใส่คือใส่หน้ากากเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับคนที่มีสิวด้วยนะที่เป็นสิวง่ายๆเนี่ยนะอย่างเนี้ยอย่างจี้ภรรยาของอ๊อฟเนี่ยเขาก็เป็นสิวเพราะว่าใส่หน้ากากอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่ได้ใส่บ่อยหรือมีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเขายืนรอรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วเขาก็แค่ขอถอดแป๊บนึงหายใจหายคอแล้วก็เนี่ยเป็นสิวเต็มเลยเพราะว่าใส่แมสเนี่ยไอ้รปภ.เนี่ยเขายังจะมาเดินยังจะเดินมาบอกว่าให้ใส่เลย บอกว่าก็เพิ่งก็ใส่มาอยู่แต่ถอดแค่แป๊บเดียวก็ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยฉะนั้นสื่อต่างประเทศเขาออกข่าวในทางนี้ว่าใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะเป็นความสมัครใจเนี่ยในนี้ยังบอกนะประกาศตั้งจากRoyal Gazette ตั้งแต่ เนี่ยวันที่23มิถุนายนเนี่ยจากราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่จะมีได้แล้วคนที่เขาแค่แนะนำเนี่ย suggest แค่แนะนำนะไม่ได้บังคับนะว่ายังให้ใส่อยู่ ก็คือไม่บังคับแล้วนะก็คือ ผู้หญิงมีตั้งครรภ์แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็คนที่เป็นโรคประจำตัว ที่รุนแรง ขนาดแบบนี้ยังแค่แนะนำนะครับ อ๋อแล้วกลับไปอีกทีหนึ่งก็ในเมื่อคนภายนอกเนี่ยได้รับการสื่อแบบนี้ว่าให้ใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่ความสมัครใจจะเชื่อไหมมีข่าวหนึ่งที่เราเคยอ่านสถานศึกษายังบังคับเด็กให้ใส่หน้ากากอยู่ เอ้าทำไมมันกฎซ้อนกฎหรือแล้วก็ไม่รู้ว่า ท้องถิ่นบางที่เขาจะยังแบบจิตตกไม่เลิกไหมเพราะว่าเมื่อก่อนยังเคยมีนะ กักตัวซ้อนกักตัวก็คือคนสมัยที่กักตัว14วันเนี่ยคนเขาก็กัก14มาแล้วแล้วก็ได้ใบรับรองมาแล้วว่ากักตัวใช่ไหมพอกลับไปท้องถิ่นปุ๊บมีอสม.มาเคาะให้กักซ้ำอีก14นั่นคือความโชคร้ายของคนในช่วงนั้น ครับก็ทั้งหมดนี้มาจากผลงานของใครทั้งสิ้น ครับเอาเป็นว่ารูปแรกนี้ก็คือสื่อว่า ฉะนั้นคนต่างชาติเข้ามาหรือคนที่กลับจากต่างประเทศมา เอาโดยเฉพาะต่างชาตินั่นแหละถ้าใครเห็นไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขา เพราะว่าคุณสื่อออกไปในทางนั้นราชกิจจาก็บอกแล้ว แล้วที่ตลกมากอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ออฟกับจีก็ไป hiking ที่ hiking trail ของดอยสุเทพซึ่งไม่ได้ขึ้นไปไกลหรอกแล้วบังเอิญมันอยู่ใกล้มช.
<laughs> แล้วทีนี้เราก็เดินเข้ามาในเขตคือก็มาเดินเล่นก่อนกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นมากเลยนะมอเตอร์ไซค์ ชุดขาวเสื้อขาวไม่ใช่ชุดขาวชุดขาวกางเกงกระโปรงดำให้เดาขี่มอเตอร์ไซค์กันเต็มไปหมด นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกก็แค่ว่า เขาเห็นเขาใส่หน้ากากกันหมดเลย ทางที่ร้อนตับแตกขนาดนี้นะแล้วก็ใส่หน้ากากขี่มอเตอร์ไซค์แต่ให้ทาย อะไรต่อ ไม่ใส่หมวกกันน็อก นะ เด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ว่อนเต็มไปหมดไม่ใส่หมวกกันน็อก อ่ะ กลัว อะไรเด็กๆกลัวโควิดเหรอเอาบ้าไม่ใช่ กลัวโดนว่าแน่ แม้กระทั่งนะอ่างแก้วอะไรที่มีคนมานั่งแบบพักผ่อนอะไรกันพวกเนี้ยก็เป็นสถานที่เปิดโล่งมากใช่ไหมยังใส่อยู่ เอาเป็นว่า 99.99% ของคนที่นี่ที่เชียงใหม่นี้ยังใส่หน้ากากแม้กระทั่งเดินอยู่ข้างนอกหรืออยู่สถานที่ที่ไม่จำเป็นต้องใส่ ครับก็เอาเป็นว่าบ่นไปเยอะเลยแค่แปลกใจขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ใส่หน้ากาก เรียกได้ว่าอ๋อแล้ว 99% ของเด็กๆพวกนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ ทำไมสถานศึกษาจึงทำตัวแบบนี้ ว่าอ้าวคุณเห็นเด็กไม่ใส่หมวกกันน็อกคุณไม่ว่าอะไรแต่คุณยังจะบังคับให้เขาใส่หน้ากาก คืออ๊อฟเชื่อว่าเขา เด็กๆเขาใส่เพราะว่าสถานศึกษาบังคับ ครับก็บ่นไปยาวมากก็คือตรงนี้นะครับ ผู้นำซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นผู้นำประเทศนะครับไม่ใช่นะไม่ใช่เป็นผู้นำของแค่ กระทรวงที่มีหน้าที่ออกกฎบีบบังคับเรามาตั้งแต่มีโควิดเท่านั้นเอง ก็ตอนนี้ได้ตรวจเจอโควิดหลังจากที่กลับมา แล้วก็ขอลาจากการประชุมของคณะครม.นะ มันไม่จำเป็นนะบอกแล้วมันไม่จำเป็นไอ้เรื่องกักตัวหลังจากตรวจเจอโควิดมันไม่จำเป็น ถ้าคุณอยากให้เศรษฐกิจเดินหน้าเนี่ย ไม่งั้นคุณก็จะยังเหมือนเดิมนะสูญเสียคนทำงานไปถ้าเกิดว่ามีการตรวจเจอโควิด ครับก็คือคนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากงานประชุมนะครับที่ฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วเขาก็พบว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมประชุมกับทางคณะรัฐมนตรีได้ในวันอังคารนี้เพราะว่าเขาตรวจเจอโควิดโอ้โห เขาอยู่ในกระทรวงไหนครับกระทรวงที่ควรจะรู้ดีที่สุดใช่ไหม แล้วในราชกิจจาก็บอกใช่ไหมว่าสามารถเลิกใส่หน้ากากได้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็นน่าเป็นห่วงน่ากังวลอะไรแล้วการแพร่ระบาดได้คลี่คลายลง แล้วก็คนได้ฉีดวัคซีนมากขึ้นบลาบลาแล้วตัวเองก็ฉีดไปถึง6เข็ม ซึ่งคนที่แนะนำนะครับว่าท่านก็ท่านมีอาการอยู่บ้างเนี่ยท่านควรจะไปกักตัวนะ ก็คือนี่เลยปลัดเลยนะครับของกระทรวงนี้ ท่านมีอาการปวดกล้ามเนื้อโอ้นี่ฉีด6เข็มแล้วนะแล้วก็ยังอะไรนี้เจ็บคอหรือเปล่าอันนี้แล้วก็เลยตรวจ อ๋อก็คือตรวจเพราะว่ามีอาการไม่ใช่อยู่ดีๆตรวจคือตรวจทำไมล่ะก็คนอื่นก็บอกแล้วว่าติดวัคซีนก็ไม่ต้องตรวจใช่ไหมแล้วตรวจทำไมล่ะอ๋อก็มีอาการก็เลยตรวจ antigen test แล้วก็กลายเป็น positive ทำไมตรวจ แอนติเจนแล้ว ก็ฟันธงแล้วหรือ ก็คุณหมอซึ่งไม่รู้คนไหนก็แนะนำว่าก็ควรจะไปกักตัวนะสัก1สัปดาห์ เพื่อเป็นการรักษา ก็คือความเชื่อของออฟนะครับออฟไม่ได้บอกว่าถูกคือมันไม่จำเป็นแล้วที่ตรวจเจอโควิดแล้วจะต้องไปกักตัวมันก็ทำให้อย่างที่บอกไงพอเป็นคุณคือตัวอย่างนะคุณเป็นผู้นำของ เอาเป็นว่าระดับต้นๆของประเทศแล้วถ้าคุณยังทำแบบนี้มันก็เป็นตัวอย่างแล้วพวกบริษัทหรือหน่วยงานจิตตกทั้งหลายก็ยังต้องทำตามคุณอยู่ ถ้าคุณอยากให้เศรษฐกิจฟื้นฟูคุณก็ไม่ควรจะทำแบบนี้แล้ว ยกเว้นแต่ว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอยากจะพักผ่อนละมั้งก็คุณฉีดถึง6เข็มอะ คุณฉีดถึง6เข็มอะปกติแค่3เข็มเขาก็ว่าเยอะแล้วนะแล้วติดโควิดแล้วไงอะทำไมคุณไม่โชว์ล่ะว่าติด6ฉีด6เข็มแล้วเนี่ยฉันติดโควิดแล้วฉันก็ยังสบายปรืออะไรอย่างเงี้ยอายุก็ไม่ได้เยอะมั้งนะเดาเอา ไม่ได้เยอะคือไม่ได้บอกว่าหนุ่มนะ แล้วก็คนนี้ก็เลยบอกว่าก็เลยร้องขอไปว่าตอนนี้วันรอบนี้ไม่ประชุมนะเพราะว่าตรวจเจอโควิดเนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวพวกคนอื่นก็ทำเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวไปดูงานแล้วอุ้ยกลับมาตรวจเจอโควิดขอลาพักกันคนละ1อาทิตย์เนี่ยก็ท่าน รัฐมนตรีเขาทำตัวเป็นตัวอย่างแล้วนี่ ยิ่งตอนนี้มีการปลดล็อกแล้วนะครับข้าราชการทั้งหลายสามารถไปดูงานได้ ฉะนั้นก็เลยว่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวอุ้ยบังเอิญตรวจเจอโควิดนะงั้นก็ขอลาหยุดได้คนละ1อาทิตย์ คือเอาไม่ได้บอกว่ามีใครทำนะครับเอาก็แค่จินตนาการมั่วของเอาไปเอง แหมแล้วนี่นะรู้นะคำพูดนี้คิดว่าไง เขา คนนี้เขาเชื่อว่าเขาเนี่ย คือ ติดไวรัสเนี่ยในระหว่างที่ไปประชุมนั่นแหละแล้วก็เขาเนี่ยเจอกับคนจำนวนมากที่ไม่ได้ใส่หน้ากากมันก็เลยเป็นผลให้เขาติดโควิด เพราะเขาไปงานประชุมไงเหมือนจะเป็นงานประชุมทางการแพทย์อะไรสักอย่างซึ่งไทยก็จะเสนอตัวว่าในข่าวนี้เขาบอกเสนอตัวว่าเดี๋ยวครั้งถัดไปให้มาจัดที่ภูเก็ตนะเราพร้อมเป็นเจ้าภาพก็ไปพร้อมกับพวกหมอระดับไฮทั้งหลายในกระทรวงนั่นแหละ แล้วคนอื่นล่ะว่าไงเอาเป็นว่าคำพูดนี้ก็ไม่ควร เขาเชื่อว่าเขาติดโควิดเพราะว่าเขาเจอกับคนจำนวนมากแล้วก็เขาไม่ได้ซึ่งพวกนั้นเขาไม่ได้ใส่หน้ากากมันน่านัก ก็คิดว่าร่างกายแต่ละคนคงไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพวกเรานี่ฉีด3เข็มเนี่ยพวกเราอยู่ยุโรปมาเดินทางมา1ปีเนี่ยพวกเรายังไม่เห็นจะรู้สึกแบบ คืออาจจะเคยมีแต่ไม่รู้ตัวมันไม่ได้ร้ายแรงมันไม่ได้ซีเรียสเลยอันนี้ไปมากี่วันไม่รู้เชื่อว่าคงไม่กี่วันหรอกมาโหฉีดไปตั้ง6เข็มแล้วก็คือแสดงว่าสภาพร่างกายนี้คงแตกต่างกันนะ โหแล้วก็อีกอย่างนึงนี่มันน่านะระหว่างที่กล่าวสุนทรพจน์ในงานประชุมเนี่ยนะเขายัง จำเป็นที่จะต้องถอดหน้ากากออกจากหน้าเขาด้วย ไอ้ คือมันต้องถอดอยู่แล้วพูดแหละ แต่เอ๊ะ จริงๆแล้ว ถ้าสมมุติว่าจะโชว์ความอะไรดี <laughs> จะโชว์ความกังวลให้ที่ประชุมเห็นก็ใส่ไปสีพูดน่ะแล้วทำไมถอดหน้ากากอยู่แค่แป๊บเดียวอ๋อแสดงว่านี่คือตอนพูดก็ต้องถอดหน้ากากแสดงว่าใส่หน้ากากคุยกับคนอื่น แล้วพวกนั้นเขาไม่ใส่ แล้วคุณใส่อยู่คนเดียวคุณจะถอดออกแค่ตอนที่คุณขึ้นพูดแล้วคุณถอดออกแค่นั้นแล้วคุณแสดงว่าการใส่หน้ากากไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเลยถูกไหมฉะนั้นไม่ต้องใส่ ครับคนนี้ก็คือเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ได้ฉีดวัคซีนวงเล็บแค่วัคซีนซีโน แล้วเชื่อว่าฉีดไป6เข็มก็คือมีอะไรบ้างอ่ะมี เอามีบอกหลังจากนี้เอาตรงนี้ไงที่ยืนยันว่าเนี่ยฉีดไปถึง6เข็มนะ ฉีดไปถึง6เข็มนะ6เข็มแล้วยังติดโควิดแล้วยังจะต้องหยุดยังจะต้องกักตัวอีก ก็ในข่าวนี้อ้างอิงถึง จาก Facebook ของตัวเขาเองเลยนะครับเขาฉีดซีโนแวคไป2เข็ม ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็ม แล้วก็ฉีดไฟเซอร์ไปอีก2เข็ม คือตอนแรกจะฉีดไฟเซอร์แค่เข็มเดียว แต่ว่า ถัดมาก็ฉีดอีกไฟเซอร์อีกเป็นโดสที่6เป็น เพิ่งจะฉีดตอนก่อนไปนี่เองก็คือฉีดตอนวันที่13มิถุนา คือแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับคุณคือตัวอย่าง ให้กับคนอื่นเพราะว่าคุณเป็นอยู่ในกระทรวงที่ออกกฎ แต่คุณยังทำแบบนี้คุณยังเหมือนย้อนยุคอะเหมือนตอนนี้คือโลกเขาไปถึงยุคอะไรกันแล้วยุคดิจิตอลยุคคริปโตเคอเรนซีแล้วแต่ว่ายังจะมีคน เขาเรียกอะไรอะ เวลาจะถอนเงินยังต้องไปแบงค์ ไม่กล้าใส่ ไม่กล้าเอาบัตร ATM ไปเสียบตู้หรืออะไรอย่างเงี้ย ยังมีคนอยู่ในยุคนั้นอยู่ คือไม่ได้บอกว่าคนที่เวลาจะถอนเงินต้องไปแต่แบงค์หรือว่าไม่กล้าใช้ตู้ ATM นั่นคือผิดนะครับแค่หมายถึงว่าเปรียบเทียบกันเฉยๆว่าโลกเขาไปถึงแบบว่าเขาพ้นจากโควิดกันไปแล้วแต่นี่คือยังไล่ลำเพลงมวยโควิดกันอยู่ ว่าอะไรแค่ตรวจ แค่เขาเรียกฉีดไปตั้ง6เข็มแล้วยังจะกลัวแบบว่าก็อ้างอิงจากในข่าวนี้ไงเวลาคุยกับพวกต่างชาติต่างชาติเขาไม่ใส่เขาไม่กลัวแต่ว่าเรานี่ยังใส่แล้วเราก็ถอดแค่ตอนพูดขึ้นพูดเท่านั้นเองแล้วเรามาบอกว่าเราเชื่อว่าติดโควิดทั้งที่ทำขนาดนี้แล้วคนอื่นฟังแล้วเขาก็ขวัญหนีดีฟอร์กันใหญ่หรือว่าโชว์แฟนคลับว่า ผมยังไงผมป้องกันดีแล้วผมยังติดเห็นไหมโควิด มันต้องทำมันต้องปฏิบัติมันต้องอะไรเรายังต้องอยู่กับมันต่อไปหรือยังไง เวลานี้ควรจะโชว์ว่า ผมติดแล้วไง ผมฉีดวัคซีนไปแล้วต่อไปไม่ต้องกังวล ถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วซึ่งจริงๆเรื่องฉีดวัคซีนก็ไม่จำเป็นนะแต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนใครฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องไปกังวลมากหรอกถ้าไม่ใช่คนที่มีเป็นกลุ่มเปราะบาง ควรจะโชว์เรื่องนั้นแล้วนะครับไม่ใช่โชว์ว่ากลับมาแล้วตรวจเจอปุ๊บขอ ลาหยุดเพื่อกักตัวนะคุณหมอเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห อันนี้เอาเพิ่งมาพูดเสริมทีหลังนะครับเพราะนึกประเด็นนี้ขึ้นมาได้ คือ ท่านนี้เนี่ย ตามข่าวที่เขาพูดเนี่ยฉีดวัคซีนมาถึง6เข็ม ซึ่งตามกฎแล้วคนฉีดวัคซีนไม่ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องแต่เขามารู้ตัวตอนที่เขามาถึงในไทยว่าเขาติดโควิด แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเขากักตัวโชว์7วันอย่างที่บอกใช่ไหมครับแต่ว่ากฎระเบียบตอนนี้แม้กระทั่งเป็นพาสปอร์ตไทยคนไทยเองก็ตามนะครับที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็คือต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องใช่ไหมครับแต่ถ้าตามคำถามนี้นะครับพาสปอร์ตไทยนี่เอาถามสถานทูตนะครับ ตั้งแต่1กรกฎาคมเนี่ยพาสปอร์ตไทยคนไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องขากลับเข้าไทยแล้วผลเป็นบวกสามารถขึ้นเครื่องบินกลับได้ไหมครับ อันนี้เขาบอกว่าไม่ควรนะคะนั่นหมายความว่าท่านอาจแพร่เชื้อให้ผู้โดยสารบนเครื่องบินแสดงว่าท่านอนุเนี่ยนะ อาจจะแพร่ให้ผู้โดยสารบนเครื่องบินไปได้ใช่ไหม ก็ท่านเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตัวตอนเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่ายังไงถ้าเขามี กฎว่าทุกคนต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องแล้วเป็นบวกไม่สามารถขึ้นเครื่องได้เนี่ย ท่านก็จะไม่ได้ขึ้นเครื่องกลับใช่ไหม อย่างนี้มันไม่แฟร์นะครับมันไม่แฟร์ถ้าเรายึดเรื่องของการติดโควิดแล้วไม่ให้ขึ้นเครื่องเนี่ย คนฉีดวัคซีนก็ติดโควิดได้ แล้วทีนี้คนอื่นทั่วไปเขาก็ไม่ได้บอกให้ตรวจด้วยซ้ำก็จะไม่มีใครรู้ตัวเลยว่าตัวเองติดหรือไม่ติดแต่นี้บอกว่าท่านไม่ควรนะคะเพราะว่านั่นหมายความว่าท่านอาจแพร่เชื้อให้คนอื่นบนเครื่องบิน เอ้าอย่างนี้ไม่แฟร์เพราะฉีดวัคซีนก็ติดโควิดได้ฉะนั้นคนไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ควรต้องตรวจ ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเขาตรวจแล้วดันเป็นบวกขึ้นมาเขาจะไม่ได้กลับประเทศ อย่างน้อยก็จนกว่าเขาจะไปตรวจให้มันเป็นลบให้ได้ อันนี้คำถามเดียวกันนะครับ ถามเมื่อกี้สต็อกโฮล์มอันนี้เบอร์ลิน นะครับคำถามเดียวกันไม่ได้ค่ะเห็นไหมอ้าวแล้วทำไมอ่ะมีเชื้อเหมือนกันอ่ะ อันนี้พาสปอร์ตไทยเหมือนกันน่ะใช่ไหมแต่แค่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอ่ะมีเชื้ออยู่อ่ะเพราะว่าเป็นบวกอ่ะขึ้นเครื่องไม่ได้อ่ะแล้วนั่นน่ะท่านนุเนี่ย ฉีดวัคซีนอ่ะแล้วมีเชื้อเหมือนกันอ่ะ ทำไมกลับเข้ามาได้อ่ะ นี่มันแฟร์ไหมครับ มันก็ไม่ใช่หลักการที่สมเหตุสมผลอะไรเลยนะครับ มันก็แค่ว่าเราก็เล่นยังเล่นเรื่องใบฉีดวัคซีนอยู่เท่านั้นเองก็แค่ว่า ถ้ามีใบฉีดวัคซีนก็เหมือนกับมีซึ่งออฟก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นคนไม่ได้ฉีดนะออฟก็เป็นคนฉีดวัคซีนนะกลายเป็นว่า <laughs> มันเป็นที่เอกสารเท่านั้นเองคุณไม่มีเอกสารนี้คุณก็เลย ถ้าต้องตรวจโควิดแล้วเกิดว่าคุณเป็นบวกคุณก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องทั้งที่อนุเนี่ยเขาก็ เป็นบวกเอ้ยไม่ใช่ว่าเขาก็มีเชื้อเพราะเขากลับขึ้นมาเขาเพิ่งจะเจออะทำไมเขาหลุดเข้ามาได้อะถ้าเราลึกยึดหลักการว่ามีเชื้อไม่ให้ขึ้นอะใช่ไหม อย่างเนี้ย ที่ โดฮาเนี่ยเราก็คำถามเดียวกันเขาก็บอกไม่ได้แล้วเราก็ถามต่อว่าถ้ารู้ว่าผลเป็นบวกคงไม่ได้ไปสนามบินสมมุติว่าถ้าวีซ่าหมด กลับก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ต้องทำยังไงครับ ถึงแม้จะเป็นพาสปอร์ตไทยก็ตามนะ <laughs> ถ้าเพราะว่าถ้าพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยเขา อาจจะเป็นคนประเทศนั้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่พาสปอร์ตไทยเนี่ย มันเป็นบวกขึ้นมาเนี่ยวงเล็บไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคนฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องตรวจอยู่แล้ว แล้วไอ้วีซ่าหมดอะทำไงอะ ก็ต้องเสียค่าปรับที่อยู่เกินเพราะว่า อันนี้บังเอิญยังดีที่เข้าได้แบบฟรีวีซ่าได้30วันถ้าไปไม่ถึงก็อาจจะอยู่ต่อไปไม่ได้เกินวีซ่านะครับแต่คนประเทศที่พวกที่ต้องขอวีซ่าอย่างเชงเก้นยุโรปทั้งหลายล่ะ อย่างเนี้ยประเทศอย่างกาตาร์เนี่ย ก็สามารถต่ออายุได้ใช่ไหมแต่ว่าเชงเก้นยุโรปเนี่ยต่อไม่ได้นะก็จะซวยทันที ก็เลยบอกมันไม่แฟร์ไงครับมันไม่แฟร์ ไม่ควรจะมีกฎว่า เขาเรียกอะไรไม่ควรจะมีอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะฉีดหรือไม่ฉีดก็คือควรจะเข้ามาได้ปกติ ไม่งั้นมันไม่แฟร์ ทำไมอ่ะ ฉีด6เข็มก็ ยังมีเชื้อเข้ามาได้อ่ะกลับขึ้นเครื่องมาได้เข้ามาในไทยแล้วถึงเพิ่งรู้ตัว ก็เขามีเชื้อแล้วทำไมคนที่แค่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเฉยๆอ่ะทำไมมีเชื้อทำไมขึ้นเครื่องไม่ได้อ่ะ คนฉีดวัคซีนมีเชื้อยังขึ้นมาได้เลย ฉะนั้นมันไม่ควรต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ